โอ้จดจาดฟาดบึ้มครับผม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมเจ้าโอนะครับเจ้าโอสายจีสายจัด พนักงานกวาดใบของทีมงานไตรพรเจริญสองนะครับ <laughs> โอ้มันกวาดกองดีขนาดวะ นี่นะครับหันบอลแลนเร็วมันกับบ่กองเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน <laughs> สุดยอด โอ้ยผมมาสิแลนน้ำคือสิบ่ไหวหรอกครับมึงแหละ เกิน เกินเลเวล อุ้ยจดจาดฟาดบึ้มขนาด สุดยอด เนี่ยครับพอดี ให้ทีมงานไหลพรเจริญนะครับ เสียต่ำ มาเอาใบนะครับ แปลงของผมนี่แหละครับที่ตัดที่ไร่อ้อยคุณหนุ่มมาตัดให้นะครับ บ้าบ่พอหาได้ที่หอดเครื่องล่ะสิบไร่ครับแปลงนี่ โอ้กวาดเป็นเที่ยวงามดีครับ สนุกอัดเอาขนาดแล้วหันมามีลำอ้อย ยันจะลำอ้อยครับรถอัดรถอัดใบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเน็กเข้าไปนั่งเน็กเข้าไป หัวใจมือละร้อยไล่ไปแล้วครับหันรุ่นนี้เนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน สุดยอด ขับเร็วครับ เอาว่ะ ซับ จวด อุ้ย รุ่นนี้ไงแลนน้ำแลนน้ำบ่ทันเลยรุ่นนี้ อย่าคิดว่าโซเฟอร์จะได้กินไงเด้บ่อยบ่ทันเลยบุญนะบุญนะ รถมันแล่นหนีก่อน สิเลี้ยวแล้วบางแนวสิบไหลว้า ปฏิโต ด่วนนะกะวะ โอ้จวดดีจวดดีครับผม แบบนี้แป๊บเดียวครับ นี่ ข้าวเดียวสิแล้วเลยหย่อมากายเครื่องแล้วครับ สิบไร่ประมาณสิบห้านาทีไป แปลงแบบนี้ แปลงเอาข้าวเดียว ครับผมคลิปนี้กับพามาชมทีมงานไร่พรเจริญนะครับ กวาดใบขับรถกวาดใบครับขับโดยเจ้าโอ สายแซด <laughs> โคตรแรงเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรถไอ้เพิ่นก็จะตามเข้ามานะครับเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวจะถ่ายให้มึงนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะถ่ายได้บ่มันไง แต่รถกวาดกับซ้ำนี่รถอาร์ตคักกว่านี้ครับ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม